ค่ะ
กราบเรียน
ท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันนางสาวพิมรพี พันธุ์วิชาติกุล
บัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์
จากจังหวัดกระบี่ค่ะ
ท่านประธานคะ
ดิฉันมีเรื่องหารือเรื่องของธุรกิจท่องเที่ยว ด้วยความปัญหาของธุรกิจโควิดรอบใหม่นี้ เราสามารถ
พิสูจน์ได้
พิสูจน์ได้ชัดเจนแล้วว่าอีก1 ปีธุรกิจนี้คงไม่มีทางฟื้นได้ เพราะว่าปัญหาของวัคซีนน่าจะใช้เวลาประมาณ1 ปีฉันเสนอว่ามันมีนโยบายบางอย่างเสนอถึงท่านรัฐมนตรี แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังว่า
ประการที่หนึ่ง
เราต้องรักษาระดับการจ้างงาน
ของ
ของพนักงานท่องเที่ยวไว้นะคะ ผ่านการทำเรื่องของ co-payment ในมาตรฐาน
ค่าจ้างงาน
ที่ราคาต่ำและอยู่ได้นะคะ เช่น 7,500 บาท รัฐบาลจ่าย แล้วก็ธุรกิจจ่ายอีก 7,500 บาท
อันที่
อันที่สองต้องปรับปรุงระบบของประกันสังคมว่าถ้าธุรกิจปิด เพราะว่ากฎหมายหรือธุรกิจปิดเพราะจำต้องปิดก็ขอให้
ทุกคน
ทุกคนได้รับมาตรการนี้ในการเยียวยาค่ะ
ข้อ
ข้ออีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเรื่องของเงินทุนค่ะ soft loan ต้องรีบจัดการ
ปลด
พันธะปัญหาต่างๆ ซึ่งทำให้เกิดขึ้นไม่ได้นะคะ ต้องทำทันทีและข้อสุดท้ายท่านประธานคะ
เราจะ
เราจะต้องช่วยให้
มี
มีการพักชำระหนี้ไปประมาณ800 วันด้วย
อัตราดอกเบี้ย
ประมาณร้อยละ2ค่ะ
ท่านประธาน
อีกเรื่องเดียวค่ะขอสั้นๆนิดเดียวคือเรื่องของยายสาค่ะ
ที่จังหวัด
ที่จังหวัดกระบี่มีเรื่องของประติมากรรมยายสาสวยงามมากประชาชนชอบดูมากแต่ว่าหมด
ภารกิจของอุทยานแห่งชาติ
ซึ่งขอหารือไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม ขอให้เมตตาต่อโครงการนี้ออกไปสัก1 ถึง 2 ปีเพื่อให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวได้อยู่จนกระทั่ง
ธุรกิจ
ธุรกิจเปิดขึ้นนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ